สตูดิโอ Warner Brother เตรียมพาพวกเรากลับสู่โลกเวทมนต์กันอีกครั้ง เมื่อทาง Warner ได้บรรลุข้อตกลงในการสร้าง Harry Potter ฉบับซีรีส์ โดยพวกเขาวางแผนจะทำทั้งหมด 7 ซีซั่นเพื่อให้สอดคล้องกับหนังสือที่มีทั้งหมด 7 เล่มด้วยกัน ทั้งยังมีแผนจะฉายทาง HBO Max นอกจากนี้ยังได้ J.K. Rowling ผู้เขียนมามีส่วนร่วมอีกด้วย เนื่องจากพวกเขาต้องการให้เนื้อหาต่อจากเนื้อหาดั้งเดิม แต่จะไม่มีหน้าที่หลักใดๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Warner เผยว่า พวกเขาต้องการขยายจักรวาลนิยายขวัญใจเยาวชนนี้ให้กว้างมากยิ่งขึ้น เพราะพวกเขามั่นใจว่ามันจะประสบความสำเร็จ ภายหลังจากเกม Hogwarts Legacy ได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายทั่วโลก ซึ่งทางซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้ผู้ชมสามารถเข้าไปในโลกของเวทมนต์ได้มากยิ่งขึ้น พร้อมใส่เรื่องราวที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยในภาพยนตร์ก่อนหน้านี้อีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่มีการประกาศข้อมูลอย่างแน่ชัด เนื่องจากกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเท่านั้นค่ะ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ